สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกันเป็นรอบที่สามครับอ่าพบกันอีกแล้วนะครับ พบกันอีกแล้วเป็นรอบที่สามนะฮะพี่พีนะอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ อ่าลูกพี่สายดีเซลซิ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้ออ่า นะครับลำนี้ลำนี้อ่าเป็น เอฟ ซี จากโคราชนะครับนครราชสีมานะครับสวัสดีทักทายพี่ๆที่นครราชสีมาด้วยครับผมนะฮะสวัสดีทักทายพี่ๆทุกจังหวัดเลยฮะ เอฟ ซี ทุกจังหวัดนะครับผม นะครับอ่ะ Jack Automax ครับวันนี้ เซตที่สามนะงานหล่อชุดที่สามนะครับ เป็น ล้อ ที อี สามเจ็ด งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับเป็นล้อทรงเอ่อก้านโค้งก้านยกนะ เอส ยู วี นะครับแล้วแต่จะให้คำนามกับล้อตัวนี้นะครับผมแต่ความหล่อไม่แพ้กันเลยนะครับความหล่อไม่แพ้ล้อชนิดอื่นๆเลยนะครับผม นี่ฮะ เซตนี้เป็น ยีราฟตัวสูงนะครับกับยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดตรงรุ่นของรถตัวสูงนะฮะตระกูลเอ่อ Prerunner นะครับถ้าเป็น Toyota นะครับแล้วก็ Highlander นะครับถ้าเป็นเอ่อ D-Max นะครับถ้าเป็น Isuzu นะครับ อ่าเซตนี้ นี่ครับ เปลี่ยนทดแทนยางเดิมครับยางเดิมเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ อ่าห้าปีแล้วอ่าคุณลูกค้าบอกยางเก่าห้าปีแล้ว เปลี่ยนเลยจะเปลี่ยนแค่ยางก็กระไรอยู่เปลี่ยนยกเซตยกล้อไปเลยนะรอรอ ติดตามผลงานกันมาอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับคุณลูกค้าถูกอกถูกใจวิ่งตรงมาเลยจากโคราชนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความไว้วางใจในการให้ผมแต่งหล่อเสริมหล่อให้กับรถอันเป็นที่รักของพี่ๆนะทุกท่านนะครับผม นี่ฮะ นี่ สีดุมแม่คุณลูกค้าถาม เหมือนในคลิปไหมครับพ่นสีดุมให้ผมไหมครับแน่นอนครับผมมาที่ร้านต้องพ่นครับผม นะฮะเปลี่ยนล้อทั้งทีนะฮะมาต้องใหม่ยกเซ็ตใหม่ ยกไส้ในเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าล้อใหม่แต่ข้างในยังเปื้อนๆแดงๆนะครับมีคราบสนิมหรือคราบขี้โคลนเกาะอยู่ไม่ได้ไม่ได้นะฮะต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่ฮะเซตนี้ราคาปกตินะครับราคาปกติตอนที่ยังไม่มีโรคระบาดนะครับ ราคาอยู่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับสองแปดห้านี่เอง นะฮะสองแปดห้านะครับผมไม่ได้ย้ำไม่ได้เชื้อชวนไม่ได้ชักชวนนะครับ อ่าตอนนี้ราคาลดลงมานะครับสู้โควิดกันหน่อย ตอนนี้เหลือ สองหมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะฮะ สองหมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะครับผมนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสเต็ปยีราฟตัวสูงนะครับยีราฟตัวสูง ยาง สองหกห้าทับหกสิบ ตรงรุ่นเลยตรงรุ่นของเขาเลยตรงรุ่นความหล่อของรถตัวสูงเลย นะครับพี่ๆนะใช้รถตัวสูงอยู่ นะครับสนใจมาได้เลยครับมาได้เลย ล้อเดิมอ่ะจะเทิร์นก็ได้หรือจะเอากลับก็ดีนะครับผมอยากดันให้พี่ๆนะได้หล่อกันทุกลำนะครับคุยง่ายคุยง่ายครับอันไหนผมรับไว้ให้ได้เดี๋ยวมาคุยกัน นะครับก็ตีราคากันตามสภาพนะครับผม นี่ฮะเซตนี้เป็นสเต็ปของยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับเป็นล้อ เอส ยู วี นะครับ ที อี สามสิบเจ็ด เอส ยู วี เซตนี้เนี่ยถ้าเกิด เอ่อเล่าความกันแต่เบื้องหลังเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นล้อของรถตัวสูงนะฮะสมัยก่อนรถตัวสูงเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นล้อ เอส ยู วี นะครับผมแต่ ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปนะเวลามันเปลี่ยนไปนะครับก็ แล้วแต่ใครจะหามา mix มาแต่งกันนะครับจะ เอาก้านตรงมาใส่ก็หล่อเหมือนกันหรือจะเอา เอส ยู วี มาใส่ก็ดีเหมือนกัน นะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ครับงานหล่อๆแจมๆฝากไว้ฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะฮะ อ่า ถือได้ว่าเซตนี้นี่เพิ่งลงแตะพื้นนะฮะเพิ่งมาใหม่ๆเมื่อเช้าเลยนะครับเพิ่งมาใหม่ๆเมื่อเช้ามาทั้ง เอส ยู วี มาทั้งล้อเวลนะครับก็ มาเปิดซิงกันเลยนะฮะ อ่ะความล้นนะครับหายห่วงครับเพราะว่ามีโป่งล้ออ่าเป็นเครื่องช่วยป้องกันนะฮะให้ดูกลมกลืนไม่ล้นมาก นะครับ อ่าประมาณนี้ สเต็ปใช้งานสเต็ปใช้งานนะครับนี่อันนี้เป็นยางจากประเทศระยองนะครับอ่ากอซิลล่า Dcenti สองหกห้าทับหกสิบทับสิบแปดนะครับผม ยางจากประเทศระยองเลย นะอ่ะเดี๋ยวเซตนี้อ่าจะมีส่งต่างจังหวัดเช่นเดียวกัน นะครับน่าจะเป็นบ้านผมแหละนครสวรรค์ นะฮะก็เป็นล้อ เอส ยู วี หยอดแดงแบบนี้แล้วก็ เอ่อรัดด้วยยาง Dcenti สองหกห้าทับหกสิบนะครับทับสิบแปด นะฮะแบบนี้เลย นี่ฮะงานหล่อๆฝากไว้ใน เอ่อคอลเลกชันอีกหนึ่งลำนะครับ เผื่อว่าพี่ๆนะท่านไหนกำลังเล็งหานะร้านที่จะเปลี่ยนล้อแม็กอยู่กำลังหาทรงหาแนวทางอยู่นะครับนี่ ถ้าเป็นรถตัวสูงนะครับ มา Prerunner นะครับรีโวนะครับนี่ผลลัพธ์ออกมาหล่อแบบนี้ครับผม นะขอบคุณมากเลยขอบคุณคุณลูกค้านะครับบอกว่า ดูผลงานกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ตัดสินใจแล้ววันนี้ต้องมาที่ร้านเลยนะฮะ ได้เลยครับพี่ ลำนี้วันนี้ก็ลำที่สามโอเค นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะคอมเมนต์ไหนคำถามไหนนะฮะเดี๋ยวผมกลับไปย้อนหลังตอบให้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันย้อนแสงเหลือเกินผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าพี่มีนาที่คอมเมนต์กันมานะครับนะที่ ร่วมพูดคุยนะฮะ ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันผมขออนุญาต ลาก่อนนะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ